สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะแหมหายกันไปหลายวันเลยทีเดียวเพราะว่า ไม่ได้อัดคลิปใหม่ๆเลย <laughs> ปกติเวลาที่เรามีเวลานะคะเราก็จะอัดคลิปไว้เยอะๆๆๆๆๆๆเลยแล้วก็ เป็นทำเป็น schedule ไว้เพื่อที่เขาให้ลงตามเวลาด้วยความที่ว่า คลิปเป็น timeless นะคะดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นจะอัดเมื่อไหร่ก็ได้เช่นกันดังนั้นวันนี้กลับจากออฟฟิศก็พยายามหาเวลานะคะ มันต้องหาแหละไม่หามันก็จะไม่ได้อัดสักทีดังนั้นวันนี้พอมีเวลานิดนึงอันนี้คือเย็นแล้วนะใกล้จะค่ำแล้วก็เลยต้องอัดสักหน่อยได้คลิปหนึ่งสองคลิปก็ยังดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแหมดีใจมากๆเลยที่เห็นหลายๆคนมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ว่าคิดถึงมาก ไปตามใน Facebook ด้วย <laughs> คิดถึงเหมือนกันค่ะคิดหลายรอบเลยว่าเอ๊ะทำช่องต่อดีไหมเพราะบางทีมันก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย บวกกับบางทีก็ไม่สบายแต่ จะทิ้งไปได้ยังไงอะใช่ไหมอะมันเหมือนเราแบบมีความสัมพันธ์กันแล้ว <laughs> เหมือนคอมมิตเมนต์ไปแล้วมันก็ต้องกลับมาทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะพยายามนะคะใช้คำว่าพยายามทำให้สม่ำเสมอมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะแล้วก็วันนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะคลิปของเราก็จะเป็นคลิปในวันอาทิตย์ที่เป็น collective เนาะ เอ่อที่จะมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เอ่อดูได้ทุกราศีอย่างที่รู้กันเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ดูกันบ่อยๆแล้วเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาเพราะตอนนี้คิดว่าหลายคนน่าจะรู้โดยเฉพาะคนที่ตามใน Facebook ส่วนตัวเนาะ เรากำลังบ้าเห่อค่ะเห่อมากๆในการ ทำเล็บด้วยตัวเอง สวยไหม อวดนะคะเนี่ยอันนี้คือทีแรกว่าจะทำเล่นๆแต่พอทำไปทำมาเราเป็นประเภทที่ว่าไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามมันจะมักจะมีคนเข้ามาถามว่าขายไหม ขายเถอะขายขายให้หน่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือว่าเดี๋ยวจะทำขายเป็น press on nail นะคะ press on ก็คือมันก็จะเป็นเล็บปลอมนี่แหละแล้วมาแปะใส่ป๊าบทากาว สามารถอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วแต่ว่าคุณจะติดกาวมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่คุณภาพกาวด้วยเพราะฉะนั้น นะคะ เดี๋ยวคอยติดตามกันเราจะคอยบอกว่ามันจะมีอัปเดตช่องทางไหนบ้างที่เราจะเอาไปลงมันคืองานที่ทำให้เรารู้สึกว่ามี passion มากๆเนี่ยให้ดูอีกรอบหนึ่งตาดาดา <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะว่าพลังงานของเขาแล้วก็ของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะโอเค ค่ะมาอัปเดตกันต่อ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วที่เราจะอัดเพราะว่าเริ่มหิวมันก็เริ่มดึกแล้วนะคะ มันก็ไม่ดึกหรอกกี่โมงแล้วเดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่งอ้อจะสองทุ่มแล้วอีกสามนาที แต่ว่าหิวมากยังไม่ได้ทานข้าวเลยเนาะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เปิดแอร์ไว้แบบแอร์เย็นมาก ดีนะที่ใส่เสื้อแขนยาว มาค่ะ มันจะได้แล้วแล้วไปจะได้จบๆไปคลิปนี้ มาดูซิว่าวันคลิปนี้นะคะ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกความคิดแล้วก็ next move นะจ๊ะ มา แล้วตอนนี้นะ นั่งอัดคลิปอยู่ในโซนที่เป็นครัว เรามิลานก็นั่งอยู่ข้างๆตรงโต๊ะเก้าอี้ทานข้าวตรงนี้ แล้วอาหารวางอยู่ตรงนู้น หิวมาก เราก็ยังไม่ได้โอนตังค์ให้ร้านอาหารเลยลืม <laughs> รีบก่อนหิวมาก The Hermit Upright อืม น่าจะจำศีลภาวนาอยู่ตอนนี้ เหมือนจะไม่ค่อยอยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครเท่าไหร่ Page of Pentacles แต่ก็คิดเรื่องที่อยากจะให้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันกับคุณอยู่นะคะ อยากให้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นชิ้นเป็นอันสิ พูดไม่ถูก Page of Wands Reverse เอ <laughs> เอ เลยนะ อ่ะ แล้วก็ Judgment Reverse นะคะ เขารู้สึกว่าตัวเขาหาความ balance ไม่เจอเลยตอนนี้ในเรื่องอารมณ์ ดังนั้น ตอนนี้เขาอยากอยู่คนเดียวเงียบๆก่อนนะคะ รู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเอง อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณหรอก ไม่น่าเกี่ยว The Moon Reverse นะคะ ตัวเขาเองนี่แหละ หงุดหงิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณดีลคนธาตุลมหรือธาตุน้ำนะคะ จะเป็นคนขี้หงุดหงิดได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกัน ก็อาจจะเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงเนาะ <laughs> เราเนี่ยธาตุน้ำกับธาตุลมเยอะมาก ขี้หงุดหงิด แต่ไม่ค่อยแสดงออก The Lovers Reverse นะคะ Reverse คล้ายๆพลังงานของอาทิตย์ที่แล้วเลย คล้ายมาก มากมากเลยนะคะ Seven of Wands Reverse เขาไม่ได้แบบมีพลังงานในรูปแบบที่ว่ามีกำแพงด้วยนะคุณ ดูสบายๆ โล่งๆ The Fool Upright อืม คล้ายอาทิตย์ที่แล้วแต่ไม่ใช่เหมือนนะ คล้ายๆเฉยๆ แล้วก็ King of Swords Reverse ดูเหมือนเขาไม่ค่อยอยากสื่อสารจริงๆ คุณตอนนี้ น่าจะมีปัญหาจากชีวิตส่วนตัวทั่วๆไป ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักหรอก เพราะว่าไม่ได้มีความรู้สึกเรื่องความรักจริงๆนะตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ The Chariot Reverse นะคะคุณคะ คนคนนี้เหนื่อยมากตอนนี้ แล้วก็ปัญหาหลักๆเลยคือการเดินทางที่ค่อนข้างเยอะมาก ประเด็นคือไม่ได้โฟกัสที่ความรักเลย โฟกัสไปที่เรื่องอื่นๆทั้งหมดเลยว่างั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อืมไม่รู้ว่ามีการพูดคุยกันดีลกันมานานสักแค่ไหนแล้วนะ จากหน้าไพ่ก็ ดูแล้วก็ยังไม่ได้มีความผูกพันอะไรกันมาก เพราะว่าไพ่ที่เป็นเรื่องความผูกพันแทบไม่มีเลย ต้องใช้คำว่าไม่มีเลย จะใช้คำว่าแทบไม่มีไม่ได้ ไม่มีเลย ดังนั้นเราไม่รู้ว่าความสนิทของคุณที่คุณคิดว่าคุณสนิทกับเขา และความสนิทของเขากับคุณมันเท่ากันไหม คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนคุยของคุณนะคะ แต่สำหรับเขาอันนี้เราขออนุญาตพูดตรงๆนะ เขาอาจจะคิดเป็นคนละเรื่องกันเลย เพราะจริงๆแล้วนะ จากหน้าไพ่ตอนนี้เขาไม่ได้อยากคุยจริงๆคุณ ความรู้สึกเขาชัดเจนเลยว่าเขาไปโฟกัสที่เรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องการทำงาน เรื่องใช้ชีวิตของเขาทั่วๆไปเลยนะคะ ขอเปิดเพิ่มดีกว่า สองสัปดาห์ติดกันแล้ว อาทิตย์ที่แล้วก็เหมือนกัน อ่ะ <laughs> Three of Wands Reverse คุณคะขออนุญาตพูดตรงๆอีกรอบนะคะ ไม่แม้แต่จะคิดถึงอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราหิวข้าวหรือเปล่า พลังงานก็เลยดึงเอาที่แบบไม่มีความผูกพันมาจะได้อ่านคลิปน้อยๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะที่อ่านคลิปที่เราใส่ชุดนี้เลยอะ เล็บนี้ด้วย นั่นแหละ อันนั้นคือผูกพันเยอะ มีความรู้สึกให้แบบแน่นเลย แล้วมันนานมาก มันทำให้ทุกอย่างช้าไปหมดเพราะมันนาน ทีนี้มาถึงตรงนี้นะ เราว่าส่วนหนึ่งมันมาจากเราหิวนั่นแหละ จริงๆคุณ มันก็เลยไปดึงพลังงานบ้าๆบอๆมา เพราะฉะนั้นแล้วไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะคะ แต่เราอ่ะอยากอัดคลิปให้พวกคุณจริงๆ เนาะ แต่อย่าลืมนะว่าความคิดกับความรู้สึกไม่เหมือนกัน เขาอาจจะรู้สึกแบบนี้ แต่ความคิดก็อาจจะเอ้ย ลองให้โอกาสปูเป้ดีกว่า เพราะปูเป้เป็นคนน่ารัก ปูเป้เป็นคนดี ลองดู ณ ตรงนี้เลยก็คือ เขาไม่ได้โฟกัสที่เรื่องคุณ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบหรือเขาเกลียดหรืออะไรนะคะ แค่ไม่ได้โฟกัสเฉยๆ เพราะสิ่งที่มันเป็นอยู่ในชีวิตของเขามันดูรุงรังไปหมด แต่ประเด็นเลยคือไพ่ใบที่สองอย่างที่เราบอก มันเหมือนกับว่าเขาก็อยากให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณเหมือนกันนะ ที่มันเป็นความชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเราถึงเผื่อไว้ว่า อย่าเพิ่งไปไหน ลองดู part หลังก่อนว่าในเรื่อง part ที่เป็นเรื่องความคิดของเขามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ในเมื่อมันไม่ได้มีอะไรของคุณมากมายนัก ตัวเลือกที่อื่นก็ไม่มี ไม่ได้เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วก็ยังแบบมีคุยกับคนนู้นคนนี้บ้าง แต่อันนี้ไม่มีเลย อยู่โดดเดี่ยวลำพังจริงๆ และต้องการจะตั้งใจทำมาหากินทำชีวิตให้มันดีขึ้นจริงๆ โดยที่ไม่ได้มีใครคุยด้วยเลยสักคนเดียวนะคะ แม่ทีนี้ในเมื่อมันมีแค่เขา เราไม่ได้อยากจะรู้สักเท่าไหร่หรอกนะว่าเขาเครียดหรืออะไร <laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรากระโดดข้ามไปเรื่องความคิดดีกว่าว่าเขาคิดอะไรอยู่กับความสัมพันธ์ นี้นะคะ ในรูปแบบใดๆก็ตามแต่จะชัดเจนไม่ชัดเจนก็ตาม แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าแอบชอบเขาอะ ยากหน่อยนะที่จะได้คำตอบเพราะว่า ไม่รู้จะเอาพลังงานที่ไหนมาลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าแบบ ไปแอบชอบเขาแล้วก็ไม่เคยคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย ประมาณนี้ก็ยิ่งยากอีกเนาะ มาค่ะ หลายๆคน หลายๆคน แอบชอบ แต่ไม่คุยก็มีนะ แอบเฉยๆอะ เออ เราก็อยากรู้ว่าเขารู้สึกไงกับเราบ้าง เพราะว่ามันมีการมองกันอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอได้ แต่ถ้าแบบว่าเหมือนกับเขาก็อยู่โลกของเขาเราอยู่โลกของเราเลย เรายังไม่เคยคุยกันอยู่เนี่ยยากแล้ว <laughs> มันจะเหมือนแบบว่าเหมือนเราเป็นแฟนคลับ แล้วเขาเป็นดารา แล้วเราไปกรี๊ดเขานึกออกไหมเอ่ยเนาะ อ่ะต่อค่ะ Knight of Swords Reverse อู้ก็ยังไม่ค่อยอยากสื่อสารกับใครอยู่ดี คนคนนี้ทำงานเยอะน่าดูเลย เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ ไม่ได้ทะเลถลายไปไหนงานแล้วก็งาน แต่ก็ไม่ได้มีกำแพงอะไรกับคุณนะคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณคาดหวังจะให้เขาทักทายมา รอไปเถอะ ยากนิดนึง เนาะ ถ้าไม่ได้มีเรื่องอะไรคุยน่าจะยาก เพราะเท่าที่ดูแล้วคือ เขาไม่ค่อยคุยกับคน <laughs> คุณไม่ต้องตื่นเต้นนะ ถ้าเขาไม่ตอบข้อความหรือไม่คุยกับคุณ เขาไม่คุยกับใครเลยค่ะ <laughs> เหมือนที่เราจะเราเราจะโพสต์บอกหน้า Facebook เราตลอดนะ ใครส่งข้อความมาแล้วเราไม่ตอบไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ เราเป็นสันดานอย่างนี้กับทุกคนจริงๆ <laughs> ขำตัวเอง The Hierophant Reverse ค่ะ คุณคะ เรื่องปัญหาความแตกต่างก็ไม่มี ถ้าคุณแตกต่างกับเขานะ เช่น อายุต่างกัน ศาสนาคนละศาสนา อะไรอะไรที่มันต่างกันอะไรเงี้ย ไม่ได้มีปัญหาใดๆกับคนคนนี้เลย ปัญหาเดียวคือ นิสัยเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเจอตัวเป็นๆนะคะ อาจจะเฮฮาปาร์ตี้ดี นะจ๊ะ แล้วก็ไม่ได้กลัวความรักใดๆ เอาถามจริงๆเขารู้ไหมว่าคุณชอบเขาเนี่ย พอไพ่มันขึ้นมาเหมือน เหมือนเขาก็ไม่ได้จะรู้ <laughs> เพลอๆเขาอาจจะคิดว่าคุณเองคุยกับเขาในรูปแบบเพื่อนก็ได้นะคะ เจอบ่อยนะ มาดูดวงส่วนตัวแล้วเราถาม สุดท้ายแล้วอ่ะ เราจะต้องถามคนที่มาดูว่า คุณคะสรุปแล้วคุณคุยกับเขาแบบไหนอ่ะ อ๋อ คุยแบบเพื่อนกัน ก็ว่าแล้วเขาไม่รู้ คุณ ต่อให้คุณไปจีบเขานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้มั่นหน้ามั่นโหนกขนาดคิดเข้าข้างตัวเองว่าใครชอบ ดังนั้นต่อให้คุณจีบเขาแค่ไหนก็ตาม เขาก็ไม่หือไม่อือมาก นึกออกไหม ก็เอ้ยไม่ใช่กองนี้พูดผิด คลิปนี้นะคะ ไม่ไม่ใช่สำหรับคนที่ไปมีสิบแปดบวกกันแล้วนะ แต่เป็นคนที่เพิ่งเจอกันไม่นาน แล้วก็แบบเริ่มมีความรู้สึกอะไรอย่างนี้ แต่บังเอิญว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้รับรู้เลยว่าคุณมีอะไรให้ ไม่รู้เลยมิน่าเขาถึงไม่ได้โฟกัสที่คุณเพราะเขาไม่รู้ค่ะ เขาไม่รู้จริงๆ <laughs> เดี๋ยวนะเราแอบขำ เขาไม่ได้มีกำแพงกั้นคุณไว้ด้วยนะ ไม่มีเลย ไม่มี เราไม่ได้เกิดขึ้นว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณนะ ไม่ใช่ เขาแค่ไม่ได้อยากคุยกับใครๆเป็นเรื่องปกติ เพราะเขาเป็นคนเงียบๆ แล้วก็จะเป็นคนที่กิจกรรมอะไรของเขาเยอะแยะของเขาเป็นนั่นแหละ โอ้ย <laughs> อ่ะ Five of Wands Reverse คุณขาเขาไม่รู้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ ต่อยเขามาจีบคุณนะคุณนะ ตอนนี้ความน่าสนใจในในในตัวคุณมันเริ่มหมดนะ เราพูดตรงๆ เพราะอะไร เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง เขารู้แค่ว่าอาครั้งหนึ่งเคยสนใจคุณแล้วจีบ แล้วตอนนี้ไม่สนแล้ว เพราะคุณไม่หือไม่อือ คุณทำให้เขารู้สึกว่าไม่รู้ เราคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเราหิวข้าวแล้วล่ะ มันอาจจะเป็นคุณไหมที่หิว <coughs> อ่ะต่อค่ะ โอ้ย Ten of Wands Upright เผลอๆคิดว่าคุณไม่โสดด้วยซ้ำนี่ เรามีเซนส์ไปทิศทางนั้นนะจริงๆ เออพอไพ่มันขึ้นมาในรูปแบบนี้ เออ แปลกๆ อ่ะ Page of Pentacles คุณขาเนี่ย แต่เขาก็ยังมีอะไรที่เขาอยากให้คุณอยู่ดี จริงๆนะ แต่เราจะบอกว่าความสัมพันธ์ถ้าจะไปรอดนะ ถ้าคุณชอบคนคนนี้แล้วอยากไปต่อ เป็นเพื่อนเขาให้ได้ เพราะเขาจะเป็นคนประเภทที่ว่าไม่ลุ่มล่ามกับชีวิตคุณ และก็ไม่ชอบให้ใครไปลุ่มล่ามกับเขา เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นที่เป็นไปในรูปแบบเพื่อนๆ จะไปได้ดี แต่ ก็ต้องเป็นเพื่อนในรูปแบบที่ทำให้เขาเห็นด้วยนะว่ามันพัฒนาต่อได้ ถ้าเขาไม่เห็นเลยเขาก็ไม่กล้าไปต่อ เพราะเขาไม่รู้จริงๆ อย่างที่เราบอกตั้งแต่แรก คนคนนี้มันไม่ได้ขึ้นมาเลยว่าเขาพร้อมมีความรักหรือไม่พร้อม มันขึ้นแค่ว่าเขาเองก็ ไปเล่น ไปทำมาหากิน ไปใช้ชีวิตเพราะเขาไม่ได้คิดว่าเขามีคนคุยหรืออะไร ไม่งั้นเราไม่พูดหรอกค่ะว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนคุยของคุณ แต่เขาไม่ได้คิดตรงกันเพราะอะไร เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดแบบนั้น โอ้ มันเหมือนว่ายน้ำมาวนอยู่ในอ่างแล้วก็กลับมาที่เดิมปึ้ง อุ๊ย ได้คำตอบแล้ว เข้าใจไหมเอ่ย ถ้าไม่ว่ายน้ำไปไหนเลย ก็จะไม่ได้เห็นสิ่งอื่นๆไง ถึงแม้มันจะวนอยู่ในอ่างกลมๆ ก็ยังดีที่ได้ขยับเขยื้อนตัวเองบ้าง ว้าว <laughs> ประหลาดดีวันนี้ อ่ะ ต่อเลยนะคะ โอ้ Queen of Swords คุณมัน เอาจริงๆ ถ้าเป็นคุณเขาก็อยากคุยด้วยอยู่นะ แต่จะให้คาดหวังอย่างที่เราพูด จะให้ทักไปเลยอ่ะ คงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะที่ผ่านมาเขาก็คงจะทำอะไรให้คุณเยอะอยู่นะ สำหรับคนที่ เขาคนคนนี้เป็นคนเข้าหา แล้วมันก็อยู่ในจุดที่เขาหมดความสนใจแล้วแต่ก็ไม่แน่ความสนใจน่าจะกลับมาใหม่ได้ ถ้าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาเห็น คุณคะ มันมีอยู่สองอย่างนะ หนึ่งเลยไม่รู้จริงๆว่าคุณคิดยังไง สองก็คือรู้ และรู้จนเกินไป ในรูปแบบที่คุณทำอะไรซ้ำๆซากๆ เหมือนไปจุกจิกกับเขามากไป ถามว่าอยากคุยไหม ก็ ก็ ก็คุยได้ ไม่ถึงกับไม่อยาก แล้วก็ไม่ถึงกับอยากมากมาย แต่ก็คุยได้อยู่ เพียงแต่ในกรณีที่เขารู้คุณรู้สึกยังไง คุณคิดยังไงกับเขาอะ มันมากเกินไปจนเขารู้สึกว่าพักก่อน พักก่อน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้เลย แล้วก็หาคำตอบใดๆไม่ได้จนรู้สึกว่า ไปดีกว่า แค่นั้นเลยค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่เปิดไพ่เพิ่มแล้วนะ ก่อนที่พลังงานมันจะเพี้ยนมากไปกว่านี้ เพราะเราหิวข้าว แล้วมันจะกลายเป็นว่าเอาพลังงานอันหิวโหยเข้ามาแทรก เนาะ มันจะไม่ดี <laughs> จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่มันหิว แล้วอีกอย่าง เอ่อ memory card มันเริ่มจะเต็ม ดังนั้นแล้วเรามาดูดีกว่าว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ คุณคะถ้ายังเจอกันมาไม่นานนะ รีบเอาความสนใจกลับมาใหม่ ยังทันอยู่ เพราะเขาก็ยังไม่ได้ถอดใจขนาดนั้นเนาะเขาแค่ท้อ โอ๊ยไม่คุยก็อย่าคุย ไม่ชอบฉันก็อย่าชอบอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เอง อ่าต่อค่ะ The High Priestess ค่ะ เขาเขาบอกคุณว่า ก็ลองถามตัวเองดูสิ ว่าอะไรที่จะทำให้เขา make a move อะไรที่จะทำให้เขา take action คุณ คุณรู้คำตอบอยู่แล้วว่าอะไร ดังนั้นตรงนี้เราตอบคุณไม่ได้เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าพลังงานมันแตกเป็นสองส่วนคือ รู้ทุกอย่างแต่รู้มากเกินไปแล้วคุณก็แสดงออกเวอร์วังอลังการเยอะเกิน แล้วก็จุกจิกกดดันเขานั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างคือไม่รู้เลย ดังนั้นตัวคุณเองคุณจะรู้ว่าจุดไหน ที่คุณยืนอยู่ระหว่างเยอะไปกับน้อยไปนะคะ แล้วคุณจะรู้วิธีการที่ทำให้เขาขยับตัวทำอะไรเพื่อคุณเองเนาะ เอะแล้วก็ Nine of Swords นะคะ คุณค่ะเขาก็ยังไม่ทักคุณมาคุยหรอก ยังเงียบอยู่ ถ้าคุณคาดหวังจะให้เขาทักมาทักทายมาอย่างนะ เพราะฉะนั้นคำตอบเมื่อสักครู่อาจจะเป็นไปได้มากว่าถ้าคุณอยากไปต่อกับเขาหนึ่งเลย ลดพลังงานความเยอะลง แล้วก็สองถ้ามันขาดไปให้เพิ่มขึ้น เพราะมันไม่ balance แล้วมันทำให้เขาไม่ balance มันก็เลยทำให้เขาอยากอยู่คนเดียวก่อนในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้แล้วมันตรงจริงๆ อย่าเพิ่งไปทำอะไร ปล่อยให้เขาพักหายใจไปก่อนนะคะ อืม ต่อค่ะ The Hierophant เหมือนเดิมเป๊ะเลยคุณคะ แต่คนคนนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะ ต่อให้เขาไม่ได้แคร์เรื่องความแตกต่างอะไรก็จริง แต่ว่า จะถ้าจะ commitment กับคนคนนี้ยากหน่อย เพราะเขาเป็นคนที่อยู่ตัวคนเดียวเขาก็อยู่ของเขาได้ independent มาก ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการใครสักคนอยู่กับคุณบ่อยๆ อยู่กันอยู่กันเรื่อยๆ เห็นหน้ากันบ่อยๆ คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคุณเท่าไหร่ เพราะเขาเป็น The Hermit เขาชอบอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ โอ้ <laughs> โอ้เลย แม่ขออีกสองใบก็พอละ อ่า judgment reverse เขารู้สึกมันไม่ balance กันจริงๆคุณ เพราะฉะนั้นตัวคุณจะรู้ดีที่สุดว่า อะไรที่คุณทำลงไปแล้วจะเรียกความสนใจจากคนคนนี้ได้ จนสามารถทำให้เขา take action เนาะ อ่ะแล้วก็ the devil reverse คุณขา เพราะฉะนั้นพลังงานมันออกไปในทิศทางที่ไม่พอดีเลย สักนิดเดียว ไม่มากไปก็น้อยไป <laughs> ดังนั้นไปลดมันลงเนาะ จริงๆวันนี้ไม่มีไพ่ข้อความให้หรอกเพราะว่า พลังงานยังไม่ได้จะสนิทอะไรกันขนาดนั้นยังดูแบบว่าเหมือนแบบว่า เอ่อ ยังเริ่มต้นอยู่ เหมือนจะเริ่มเริ่มอยู่ ยังไม่ได้เริ่มขนาดที่แบบไปไกลแล้วสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาที่เอาความน่าสนใจกลับคืนมารีบไปจัดการซะนะคะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปเนาะ โอเค ถ้ารักกันชอบกันนะคะ เราก็เป็นคนตรงๆเหมือนที่เราพูดไปทุกคลิปนั่นแหละ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู แต่ถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ support ทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงวันนี้จะทานข้าวเผื่อเนาะ ไม่บอกว่าทานอะไรบ้างที่แน่ๆ มีแต่ผักเพราะว่าเราคิดว่าร่างกายเราจะต้องฟื้นฟูด้วยผัก อาทิตย์หน้าเรามีงานใหญ่มากที่เราจะต้องไปทำ เดี๋ยวจะไม่สวย เมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปนี้ลงก็หมายความว่างานใหญ่ที่เราไปมันเสร็จแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อนทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารักค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่าข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ หกสิบสามใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ยด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ